เพราะว่าทุกคนอ่ะไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะมีความรู้ในการบริหารการเงินนะคะ เช่น คุณพ่อคุณแม่ควรจะมีทักษะในการสร้างรายได้ หารายได้ แล้วก็บริหารการเงินให้ลูกนะคะ เพราะว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ เด็กไม่สามารถบริหารการเงินได้ใช่ไหมคะ พ่อแม่ก็มีส่วนหนึ่งที่จะต้องเข้ามาช่วยเขา เช่น ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยเราจะบริหารการเงินยังไงให้ลูกเราโดยการวางแผน เช่น เราเตรียมความพร้อมอย่างไรในการที่จะมีลูกนะคะ เพราะว่าการที่เด็กเกิดมาคนหนึ่งเนี่ยเขาต้องมีความพร้อมในการ เช่น ได้รับการดูแลที่ดีตั้งแต่แรกเกิด ได้รับการฉีดวัคซีนที่ดี ได้รับการวางแผนทางด้านการศึกษาที่ดี ได้ตั้งแต่หลังคลอดจนถึงวัยเรียน แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงการศึกษาตามที่เขาต้องการค่ะ ในช่วงวัยเรียนการวางแผนทางการเงินนะคะ ซึ่งพ่อแม่สามารถทำได้ให้กับลูกนะคะ เช่น เราจะ list รายการไว้เลยค่ะว่า 1. การที่ลูกในระดับประถมเนี่ยเขาจะต้องมีค่าเทอมเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายในการเรียนพิเศษเท่าไหร่ หรือว่าในสิ่งที่เด็กๆเขาอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่สานต่อความฝันของเขาในอนาคตนะคะ 2. เขาต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย เช่นลูกๆเรามีประกันสุขภาพที่ดีเพียงพอไหม ถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยเขาสามารถมีคุณภาพชีวิตได้ที่ดีในการรับการบริการที่โรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่านะคะ 3. ก็คือเราสามารถปลูกฝังการออมให้เขาได้ตั้งแต่วัยประถมเลยนะคะ เช่นเด็กวัยประถมเนี่ยเขาจะได้รับเงินจากคุณพ่อคุณแม่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เราก็ให้เขาออมเงินทุกวันทุกวันนะคะ ตามช่วงอายุของเขา เช่นน้องวัยอนุบาลนะคะ น้อง5ขวบ เราก็ให้เขาเนี่ยนำเงินที่เหลือจากที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้ไปโรงเรียนนะคะนำมาหยอดกระปุกวันละ5บาท5บาท ดอกเบี้ยหลักการของดอกเบี้ยทบต้นนะคะจะมากมายมหาศาลเลยเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ พอน้องอายุ6ขวบ น้องก็จะออมเงินทุกวันละ6บาทไปเรื่อยๆนะคะ พอครบ1ปีแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องไปฝากเงินนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการปลูกฝังการออมได้อย่างดีเลยค่ะเช่นเดียวกันค่ะเมื่อเด็กๆเนี่ยเติบโตขึ้นมีงานทำนะคะ เด็กๆเขาก็ควรจะมีความรู้ในการบริหารจัดการการเงินในวัยทำงานนะคะ เช่น อย่างคุณพ่อคุณแม่ทุกคนในวันนี้นะคะ รวมถึงตัวเบนเองด้วยก็ยังเป็นวัยทำงานนะคะ เราจะบริหารการเงินอย่างไรให้อนาคตเรามั่งคั่ง โดยที่ไม่เป็นภาระของลูกเรา เราจะบริหารการเงินอย่างไรให้ตัวเราในปัจจุบันเนี้ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยที่เวลาที่เราเจ็บป่วย หรือว่าโดยที่ช่วงเวลาที่เราขาดรายได้เนี่ย เราจะไม่ต้องนำเงินเก็บของเรามาใช้นะคะ เช่น สิ่งที่เราทำได้นะคะ อันดับแรกก็คือเช็คดูว่าเรามีประกันสุขภาพหรือยัง 2 อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือโรคร้ายแรงด้วยความที่อัตราเงินเฟ้อทางการแพทย์นะคะค่อนข้างจะสูงขึ้นมากเรื่อยๆเฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 10-12% นะคะถ้าเกิดว่าเรานำเงินออมของเราอะ เล็กน้อยในแต่ละเดือนนะคะมาใช้จ่ายในการที่จะซื้อประกันโรคร้ายแรงค่ะตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ support ครอบครัวไม่ให้รู้สึกยากลำบากในช่วงที่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราเป็นโรคร้ายแรงค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการที่จะรักษาโรคร้ายแรงค่ะถึงขั้นเป็นหลักล้านเลยซึ่งเราอาจจะไม่สามารถเก็บเงินก้อนเดียวเป็นหลักล้านเพื่อมา รักษาตัวเราในอนาคตได้หากเราเป็นโรคร้ายแรงค่ะ2ก็คือ การบริหารการเงินที่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราในอนาคตวันที่เราเกษียณวันที่เราไม่มีรายได้แล้วอะค่ะเรามีรายได้พอที่จะเลี้ยงตัวเองเพราะว่าเราอย่าไปหวังว่าลูกเราอะค่ะจะต้องเลี้ยงเราเพราะว่าตัวเขาก็ต้องมีอนาคตของเขาเขาจะต้องบริหารการเงินของเขาการที่เขาจะต้องมา support เราในวัยเกษียณน่ะก็จะทำให้เงินของเขาที่จะเป็นเงินของเขาในอนาคตวัยยามที่เขาชราค่ะก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเราควรจะวางแผนการเงินของเราในวัยชราด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวัยชรานะคะถามว่าเราสายเกินไปไหมในวัยชราที่เราเกษียณอายุการทำงานแล้วอายุ55แล้ว60แล้วเราสายเกินไปไหมที่เราจะวางแผนเรื่องการเงินนะคะสำหรับการวางแผนเรื่องการเงินนะคะไม่มีคำว่าสายค่ะถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นได้เร็วเรามีโอกาสที่จะต่อยอดเงินแล้วก็มีช่วงระยะเวลาในการที่จะออมเงินแล้วก็ทำให้เงินเพิ่มพูนได้เร็ว ยังดีกว่าคนที่ไม่ได้เริ่มเลยค่ะสำหรับ ท่านที่อายุ55หรือ60หรือวัยเกษียณแล้วค่ะเราก็มาเริ่มวางแผนทางการเงินได้อันดับแรกเช็คก่อนนะคะว่าวันที่เราเกษียณเนี่ย เรามีเงินออมอยู่เท่าไหร่เรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่เท่าไหร่เงินออมในบัญชีมีมากน้อยแค่ไหนสินทรัพย์ที่มีมีมากน้อยแค่ไหนหนี้สินมีเท่าไหร่ความมั่งคั่งสุทธิเป็นเท่าไหร่นะคะจากนั้นเราก็ ในวัยเกษียณนะคะถ้าเกิดว่าเราเช็คดูแล้วความมั่งคั่งของเราอาจจะมีน้อยเราก็ อาจจะหางานพิเศษเพิ่มเติมโดยที่ไม่เหนื่อยมากหรือว่าหาสิ่งที่เรามีความสนใจค่ะเดี๋ยวนี้การสร้างรายได้มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงเสมอไปค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเราสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็ต่อยอดหาความรู้แล้วก็เผยแพร่ความรู้นั้นนะคะไปสู่สังคมเราก็จะสร้างรายได้ได้ในรูปแบบหนึ่งในโลกของโลกโซเชียลแล้วก็การสื่อสารทางการตลาดออนไลน์ค่ะเมื่อสักครู่เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าศัตรูทางการเงินของเราในการที่จะทำให้การเงินของเรามั่งคั่งในอนาคตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะซึ่งเบนก็ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะคะแต่นี้มันจะมีสมการในการบริหารจัดการทางการเงินค่ะซึ่งสมการเนี่ยจะมีหลากหลายมากเลยนะคะแต่ว่าสมการที่แนะนำอยู่ตรงนี้เลยค่ะก็คือรายได้นะคะลบด้วยเงินออมก่อนค่ะเรามีรายได้เราต้องเอามาออมก่อนจากนั้นเราก็ค่อยใช้จ่ายไปตามรายจ่ายของเรานะคะรายจ่ายก็จะมีรายจ่าย คงที่รายจ่ายผันแปรแต่ละคนจะแตกต่างกันนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่าลืมว่า ต้องเอาเงินบางส่วนเนี่ยไปบริหารจัดการในการปกป้องความเสี่ยงของเราด้วยนะคะสุดท้ายเงินที่เหลือค่ะเราก็จะเอาไปลงทุนต่อยอดให้การเงินของเรามั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในอนาคตจากสมการทางการเงินที่เพื่อนๆเห็นนะคะอธิบายแต่ละส่วนให้เข้าใจง่ายเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะสมการที่เห็นก็คือรายได้นะคะลบด้วยเงินออมลบด้วยรายจ่ายแล้วก็ลบด้วยเงินปกป้องความเสี่ยงนะคะแล้วก็จะเป็นที่เหลือก็คือเราจะไปลงทุน รายได้ค่ะหลายๆคนก็อาจจะมีรายได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าฟรีแลนซ์หรือว่าอาจจะเป็น ขายของออนไลน์นะคะ ทุกอาชีพนะคะสามารถมีรายได้เพิ่มได้แต่ว่าเราจะทำยังไงให้รายได้ที่มันเกิดขึ้นอย่างประจำของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นการต่อยอดทำให้เงินเราเติบโตได้นะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นพนักงานประจำเราอาจจะหารายได้เสริมอื่นๆทำเพื่อให้เงินเพิ่มขึ้นนะคะจากสมการนะคะจะเห็นว่ารายได้ลบด้วยเงินออมแล้วก็ค่อยไปเป็นรายจ่ายนะคะถ้าเกิดว่าเรามีรายจ่ายเยอะแต่ว่าเราออมไม่ได้เราจะทำยังไงนะคะเราอาจจะเริ่มต้นการออมทีละเล็กละน้อยนะคะ แพทเทิร์นของการออมอย่างน้อยเราควรจะออมอย่างน้อย 10% ค่ะเราเก็บมาออมก่อนเช่นรูปแบบการออมเราอาจจะออมแบบที่ DCA ทำให้การออมของเราต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะเช่นรูปแบบการออมก็จะมีตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำเช่นการออมเงินในธนาคารการซื้อสลากออมสินหรือว่าแม้แต่การหยอดกระปุกในทุกๆวันก็ถือเป็นการออมอย่างง่ายนะคะหรือการออมอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการซื้อประกันออมทรัพย์อันนี้ก็เป็นการออมอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าเงินที่เราฝากกับประกันออมทรัพย์ค่ะอนาคตก็จะเป็นเงินของเราอีกอย่างหนึ่งก็ต่อยอดในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะสำหรับรายจ่ายนะคะรายจ่ายถ้าเกิดว่าตัวแรกของเรายังมีน้อยหรือว่าเราไม่อยากหารายได้เพิ่มเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลดรายจ่ายเพื่อให้เงินออมในส่วนที่2มีเพิ่มขึ้นรายจ่ายอะไรบ้างที่เป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเราอาจจะต้องมีการกระบวนการคิดก่อนที่จะซื้อหรือว่าก่อนที่จะจ่ายนะคะสำหรับรายจ่ายถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการรายจ่ายแล้วให้ลดรายจ่ายลงได้นะคะจ่ายเท่าที่จำเป็นแล้วนะคะเราก็จะมาดูแลในส่วนของด้านที่เราจะต้องปกป้องความเสี่ยงของเรานะคะหรือว่าปกป้องเงินของเราตรงส่วนนี้ก็คือประกันค่ะประกันเนี่ยจะมีความหลากหลายมากเลยตั้งแต่ประกันชีวิตประกันวินาศภัยประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุหรือว่าประกันโรคร้ายแรงหรือว่าประกันบำนาญก็แล้วแต่ ทำไมถึงต้องมีประกันล่ะคะเพราะว่าประกันเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วย support ทำให้ชีวิตการเงินของผู้เอาประกันนะคะมั่งคั่งและก็มั่นคงได้หลักการของการทำประกันก็คือการเฉลี่ยภัยค่ะเราใช้เงินที่เราจ่ายเบี้ยประกัน ไปนะคะสำหรับผู้เอาประกันนะคะทำให้ ชีวิตของผู้เอาประกันนะคะมั่นคงขึ้น เช่น จ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่ปีละ 10,000 บาท แต่ว่าเขาจะได้ทุนชีวิตถึงหลักแสนหรือหลักล้าน เพื่อความมั่นคงของตัวเขาเองณปัจจุบันหรือว่าอนาคตหรือว่าความมั่นคงของครอบครัวของเขานะคะ ประกันก็จะมีตั้งแต่ประกันอุบัติเหตุ ประกันไฟไหม้ จะเห็นว่า ไฟไหม้อะค่ะ นานๆจะเกิดครั้งนี้ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีประกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าบ้านเราไฟไหม้เนี่ย สิ่งที่เราได้จากประกันก็คือจะได้ทุนของประกันของสินทรัพย์นั้นมา แทนที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีประกันไฟไหม้เลยเนี่ย ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมา สิ่งที่จะได้กลับมาก็คือเป็นซากปรักหักพังของบ้านเราใช่ไหมคะ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นเทอมของประกันชีวิตนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวันนี้เราเป็นหัวหน้าครอบครัว เราจะต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกหรือว่าตัวเราเองในอนาคตในวัยเกษียณ ถ้าเกิดว่าเราวางแผนปิดช่อง ความเสี่ยงของเราในชีวิต ตั้งแต่ประกันชีวิตหรือสุขภาพหรือโรคร้ายแรง หรือว่าประกันออมทรัพย์ หรือว่าการต่อยอดเงินลงทุนในอนาคตนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราแล้วก็ครอบครัวมั่นคงได้ค่ะสำหรับความรู้ที่นำมาแชร์ในวันนี้นะคะเบนได้รับโอกาสการเรียนจากสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วก็รวบรวมมาจากการอ่านหนังสือทางการเงินนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ยังไงก็รบกวนขอคอมเมนต์ว่าคลิปนี้ได้ประโยชน์ยังไง หรือว่ามีข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากจะแสดงความเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ดูแลการเงินของเราด้วยความห่วงใยจากเบนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ